ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งข่าวนะคะที่เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามี 2 ดาราของเราได้เป็นบุคคลต้นแบบประจำปีนี้เลยนะคะก็คือพี่ปอทฤษฎีนะคะ มากับพี่กิ๊กมยุรินทร์ค่ะ เป็นบุคคลต้นแบบที่ได้รับการคัดเลือกจากสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ 5 นะคะ ซึ่งทั้งสองท่านนี้นะคะ ก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมในด้านความประพฤติ ความซื่อสัตย์แล้วก็ความสุจริตด้วยนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นการประกอบสัมมาอาชีพนะคะ
อืม
บนพื้นฐานที่เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะ
อืม
ก็เหมาะแล้วล่ะเนาะพี่กิ๊กเขาก็เจ้าแม่ธรรมะ
โอ้โหธรรมะ
ธรรมะธัมโมเนาะ
เนาะแล้วก็พี่ปอของเราก็เป็นคนนิสัยดีน่ารักมากนะคะ งานถึงได้เยอะแยะขนาดนี้นะคะ
ฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งสิ
ค่ะ เชิญค่ะ
ภูมิใจมากๆกับรางวัลนี้แล้วก็รางวัลนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเราไว้นะคะทำให้เรามุ่งมั่นที่จะเป็นประชาชนคนไทยที่ซื่อสัตย์สุจริตต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ทำประพฤติตัวเองด้วย แล้วก็บอกคนอื่นให้ทำอย่างที่เราอยากจะทำด้วย
น้องๆต้องซื่อสัตย์อย่างน้อยต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน ซื่อสัตย์แล้วก็ตรงต่อเวลาให้มันได้ซะก่อน แล้วขอบอกว่าการโกงหรือการแค่คิดไม่ดีกับคนอื่น นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผิดมหันต์ครับ
นานๆจะได้ยินทฤษฎีพูดอะไรหนักแน่นแบบนี้
ค่ะ